นี่ครับเฮียความเป็น perfectionist นะครับ ก็ยังไม่หายไปนะจ๊ะน้องๆ
Perfectionist อะไรวะแม่งสกปรก
<laughs>
หืม ตัวเฮียไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการตั่วเฮียไรครับผมวันนี้มีเบลมาด้วย เพราะว่าเราจะถ่ายกันก่อนไลฟ์วันที่หกที่แจกรางวัลกันนะครับ ก็เลยชวนมาถ่ายกันคนเยอะๆหน่อย แล้วก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่น้องเบลของเราก็ชอบ
ชอบมากตัวนี้ ยาด้งหรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Slowpoke
อืม
Slowpoke Slowbro Slowking
น่า
เพราะว่า
ใช่แหละใช่ใช่ใช่
<laughs>
มันคือยาดงยาโดรันแล้วก็ยาโดคิงฮะ
โอเค
กูไม่มีบทพูดเลยเนี่ย
I bet you're a big fan of those old-fashioned cowboy movies, aren't you? It's high noon.
อุตส่าห์ใส่แว่นมาไม่มีใครทักสักคนเลย
ไอ้หล่อๆไปนั่งหล่อๆไปไง ว่าเอกแม่ง แบบตอนแรกที่มาเปิดกันมันเป็นไอ้นี่นะเป็นแบบโฟมแข็งนะ ตอนนี้เหมือนค่อยๆลดคอส
ที่เขาลดคอสเพราะว่าเขาตั้งใจพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น
อ๋อ มีเหตุผลมีเหตุผล
เป็นไงเป็นไง ลดคอสในส่วนไม่จำเป็น
เอ้ยหรือว่าโฟมแข็งแล้วแม่งของแตกว่ะอันนี้แบบนิ่มๆกว่า
อ้าวเฮียมึงบอกว่าวันนี้มีถ่ายให้คนอื่นใส่เสื้อขาวส้มน้ำเงินมา
เดี๋ยวกูมีเปลี่ยนไง
ตัวเองใส่เสื้อดำ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนไงนี่
เดี๋ยวเสื้อสีเหลืองเอ้ย
เสื้อขาวเสื้อขาว
แขวแขวแขว
อ๋อมึงก็ต้องส้มมาเด็
เออกูใส่ใส่ต้ม ตัวแรกอ่ะเชิญพี่เบลเรียงให้หน่อยครับวางบนโต๊ะเลยครับ
เออดีกว่ามีลูกมือ
เดี๋ยวไม่ต้องทำกันเลย
โอ้แค่ฐานก็สวยแล้วจริง
มันอลังการขึ้นเรื่อยๆนะ
มี Slowpoke เนี่ย Slowpoke
ว่าโดนเชลเดอร์กัด
กลายเป็น Slowbro
เชลเดอร์อะไรวะ
เชลดอน
ชื่อภาษาอังกฤษคือเชลเดอร์ใช่ไหมชื่อชื่อญี่ปุ่นเชลดอน
เชลเดอร์เชลเดอร์ ไม่รู้อะ
ใช่เหรอวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เชลดอนมันตัวการ์ตูนนักเวิร์กเอออุ้ยการ์ตูนเน็ตเวิร์กไม่ใช่เหรอวะ
เชลดอนกู เชลดอนกูนึกถึงบิ๊กแบงเ
ไอ้ชื่ออันนั้นอะไรวะ
e อรี่อะ
ฮะก็นั่นเชลดอนไม่ใช่
นั่นมัน หืม การ์ตูนเน็ตเวิร์กนี่เชลดอนไหน
ก็เชลดอนอีกตัวหนึ่งไงเชลดอน นี่เชลดอน
โอ้โห
นี่เชลดอน
นี่เชลดอนที่มึงคิดถึงอ่ะเนี่ย
เออนี่เชลดอน
เดี๋ยวให้บูมขึ้นรูปให้เลย อ่าโอเคแกะออกมาเรียบร้อยทั้งหมดมีทั้งหมดเอ้ยทั้งหมดมีทั้งหมด
ทั้งหมดมีทั้งหมด
ทั้งหมดเจ็ด part
ทั้งหมด
นี่ไม่ได้รีวิวมาประมาณสามเดือนนะฮะก็เลยห่างหายไป
มีทั้งหมด
ใช่เหรอวะ
นาน
ไม่ได้ต่อนานจริงแต่นี่กลับมาแบบ basic มากๆแค่เจ็ด part วางง่ายๆเออ
ใช่สิมึงไปตัวใหญ่แล้วนี่
เดี๋ยวต้องต่อลายเส้นสักตัวนะนี่ยังไม่เคยเลยอ่า
เออเนี่ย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  นี่มันเกินไว้เหมือนพูดดังๆให้ใครได้ยินนะ
อ่า อ่าครับอ่ามาเข้าตัวนี้เลย
Slowpoke
อ่าสโลโป๊กสโล
ชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไร
ญี่ปุ่นยาดง
ยาดง Slowpoke นะ
อ่า
ตัวแรกตัวแรกมีหอยเป็นตัวประกอบโอเคตัวตัวต่อไปชื่อภาษาอังกฤษคือ
แล้ว
Slowbro
อืม
Slowbro มาพร้อมส่วนหาง
ครับ ยาโดรัน โอเคแล้วก็ตัวนี้ยาโดคิง ภาษาอังกฤษก็ Slowking ใช่ไหม
ใช่ใช่สโลคิง
อ่าโอเคซึ่งมันเป็นร่างพัฒนาที่ถ้าถ้าไอยาดงโดนกัดหางกลายเป็นยารันแต่ถ้ายาดงไปคว้าหินราชาบนโขดหินได้ก็จะกลายเป็นเจ้าแห่งยาดง
อืม อืม อืม
อ่า
โหเท่ว่ะแล้วไอ้นี่มาจากไหนอะไอ้หินแห่งราชาเนี่ย
ถ้าในการ์ตูนมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นดงโขดหินบนน้ำอ่ะแล้วมัน
เออ
อืมอืม
จะมีไอ้เชลเดอร์เนี่ยเต็มไปหมด
เออ
คือถ้ามึงฝ่าฝ่าด่านเชลเดอร์ไม่ได้มันก็จะกลายเป็นตัวนั้น
อ๋
อืม
คือทุกคือทุกตัวต้องการจะมาคว้าหิน
อ อ๋
อืม
เออ
อวิ story ว่ะ
เอออารมณ์ประมาณนี้กูกูไม่ดูคือมันมาหลังๆแล้วตอนที่กูดูที่เป็นเทปวิดีโออยู่มันคือตอนที่เป็นแค่
อืม
เทปวิดีโอพูดซะเก่าเลย
เออ <laughs> ที่เป็นเทปวิดีโออยู่เป็นโปเกมอนเทปวิดีโอตอนนั้นมันจะมีแค่เป็นตอนที่ไปหาด็อกเตอร์ที่เขาที่เขาวิจัยเรื่องไอ้ยาดงกับทำไมมันถึงไม่อยากโดนกัดหางเลยอะไรทุกอย่างอ่ะเออไอตอนที่เป็นยาโดคิงมันมาตอนใหม่ๆแล้ว
ว้ายแก่ว่ะ เออ ทำไมไม่อยากโดนกัดหางมีคนอยากโดนกัดหางด้วยเหรอวะ
กูก็ ก็เหมือนทำไมเอ้ยไม่ใช่ทำไมไม่อยากพัฒนาร่างมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อ๋อ
ประมาณนั้น ก็เออเป็นตัวอีกตัวที่แม่งแบบน่ารักกวนตีนของโปเกมอน
อืมใช่อันนี้ธาตุอะไรวะ
ใช่
Water Psychic
เอาเทตะคิอ่าไม่ใช่นะว่า
อ่าไม่ใช่ normal เลย
มันมีธาตุ normal ด้วยเหรอวะ
มี
มี
อย่างเช่น
แล้วตาต้า
อ๋อกูนึกว่าไอ้พวกนั้นน่ะแม่งเหมาเป็นธาตุพืชหมด
อ่า
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อเหรอ
เออ
อย่างนี้ธาตุดินก็เป็นธาตุพืชถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คนที่รู้ละเอียดกว่ากูที่กูว่าในเนี้ยนะที่รู้ละเอียดกว่ากูได้เป็นไอโด
อ่าซึ่งมันยัง
อืม
เออ
ไม่มา
เนอโดยมา
แล้วก็มีตัวมีมีของแม่งอยู่กับกูสองตัวโปเกมอน
เหรอ
เดี๋ยวรอมันกลับมาก่อน
เราก็เปิดก่อนมันไม่ได้เหรอวะ
แม่งโกรธชัวร์ <laughs> โกรธชัวร์ซื้อมาไม่ได้ต่อราคาเป็นหมื่นเออพัดน้ำมันจะมีสองสีจริงๆมันมีสีฟ้ากับสีชมพูแต่กู
<laughs>
อืม
เห็นว่าแบบนานๆทีมันจะมีตัวที่ทำน้ำสีชมพูแล้วเข้าอ่ะแบบน้ำที่เป็นน้ำมันแบบ
อืมอืม
มันใช้กับตัวอื่นก็ได้อะไรเงี้ยอัน
อืม
แล้วมึงไม่กลัวมันจะสีมันจะกลืนกันเหรอวะ
ก็คิดว่า ก็อาจจะกลืนแต่ว่ายังรับได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าสีสีชมพูมันเป็นสีสีแบบ
แบบ
signature ของตัวนี้ด้วยแหละ
อืม
เออใช่
เออ
มันก็จะแบบเด่นๆแบบเห็นชมพูชัดมาเลย
อืม
อืม
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเวลาใส่ลงไปอ่ะมันก็จะเป็นสีชมพูแล้วเอฟเฟกต์ก็เป็นสีชมพูอีกเงี้ย
อืม อืมมันมันมันก็จริงมันก็จริงอาจจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวลองดูว่าจะกลืนแค่ไหนตอนประกอบเข้าไป
ต้องลองดู เออ
จัดไป
ไปครับ อ่ะเดี๋ยวกูลงไปดูให้โอเค
มันยืนข้างนอก เออ
เดี๋ยวรอหน้าบ้านก่อน แบงค์มาแล้ว
มันมีที่หยอด
เออนะครับนัดสองครึ่งนะครับมาสี่ครึ่งนะครับผม
เออ เออ โอเคมาต่อกันเลยครับ
อ่ะต่อเลยครับ อ่ะถูกต้องครับไอ้สัตว์
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ ตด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 
เอานี้เป็นแม่เหล็กนะ
เออแม่เหล็กอ่าเข้าแล้วโอ้โหง่ายจริง
โอเค
เออเป็นไง
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็วางบนโมเดล
มามาครั้งแรกขอขอสนุกหน่อย
กูก็ไม่เข้าใจ
นี่ก็ได้นี่เป็นไง
ถ้าสนุกกว่านี้มันจะหักเว้ย
อ่า
หักกว่านี้จะสนุกกว่านี้
เออ เอาเหรอ
หากกูไม่สนุกอะหากกูก็จะไม่สนุกอะ โอเคไป
อ่าตัวนี้ประกอบง่ายมากครับ part ก็น้อยประกอบก็ง่าย
อืม
อืม อ่ะมาแล้ว
やれやれだぜ。
สวัสดีครับพี่ครับ
นั่นไงกูว่าแล้วแม่ง
ครับ
อ่านกรุ๊ปไม่แน่ว่าเขาให้ใส่เสื้อสีอะไรมา
มีมีมี
อ๋อ
อ๋
อ๋
โอเคแล้วไปแล้วไป
อ
อ
นี่มันเป็นพี่แน็ก
ไม่มาวันนี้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 
พี่แน็กชาลีนี่หว่า
เออ
เดี๋ยวให้บูมเทียบเทียบหน้าตอน อี พี ล่าสุดกับตอนนี้
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack
ให้คะแนนสีและ detail กูว่าจากที่จากที่มึงเคยเห็นของเอกมาที่กูต่อ กูว่าตัวเนี้ย part ใสแม่งมีความสกปรกขึ้นค่อนข้างเยอะนะมึงดูแบบฝุ่นๆเนี้ย กูว่าคุณภาพตกว่ะเอก
อ๋อมันมันมันทำมันทำไม่เนี้ยบ
เออ แม่ง มันตอนนี้มันออกมาแบบเจ็ดแปดตัวเก้าตัวแล้วมั้งซีรีส์เนี้ยแล้วกูรู้สึกว่าคุณภาพมันตก
เยอะ ค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆ
เออใช่ แต่ก็ยังตามอยู่เพราะว่าดีไซน์มันค่อนข้างโอเคสำหรับกู
ไม่แต่พูดถึงดีไซน์แล้วมันโอเคเลยแต่ว่า part ใสทำได้ดีตัวละครทำได้ดีแต่ว่ามันจะติเรื่องของความเนี้ยบมากกว่า
อืม อืม อ่า เออ part ใสก็เป็น part ใสที่คุณภาพดีแหละไม่ได้มีฟองอากาศอะไรแต่ว่าแต่ว่าแม่งเราจับแล้วมันมีความฝุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่งไม่ได้
ใช่คือเหมือนเดิมเนี่ยแหละ อืม
คิว ซี ตอนจบสุดท้ายหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ เนาะนี่ใช่ไหมวะ
อืมอืมอืมขาวเลย
ขาวเลย นี่คือมือแตะไปนี่ขาวเลยอ่ะ ก็จากที่เคยแบบประทับใจกับค่ายนี้มากๆ ก็รู้สึกว่ามัน drop ลง ส่วนอื่นๆที่เป็นพวกลงสี ก็รู้สึกว่านอกนั้นก็ยังเนียบนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มี detail อะไรมากด้วยตัวยาดง ก็ลงสีเดียวไปเลย
ใช่ ส่วนวัสดุก็โอเคตามมาตรฐาน
อ่าวัสดุก็เป็นมาตรฐานเดิมของเอก ซึ่งมันก็น้ำหนักดีอะไรดี
สามสองหนึ่ง
อ่ะลองหนึ่ง เดี๋ยวไปแทรกเอานะครับ หนึ่งสองสาม
ไอสัตว์แล้วมึงจะนับสามสองหนึ่งทำเพื่อ
เออ เออ นั่นดิ
<laughs>
detail ตรงหินนิดนึงเข้าไปตรงข้างในเลย ก็รู้สึกว่า คุณภาพแม่งค่อยๆหายไปทีละนิดทีละน้อยเหมือนกัน detail ของส่วนโขดหินอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเทียบกับ อี พี เก่าๆอย่างอย่างตัวไรจูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไรจูอีกแล้ว
ไข่ริว
เออ ไคริว
พูดดังๆอย่างนี้คืออยากได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อ เออว่ะ กูไม่ได้พีไป เออ
<laughs>
ใครโทรมาวะอ๋ออ๋ออะไร เดี๋ยวค่อยคุยพ่อ
อ้าวเฮ้ยพอรับก่อนดิโอ้โหโคตรแบดอ่ะ
เอาก่อนกัน ฮัลโหล อ่า ทีนี้ตรงตานิดนึงแล้วกัน ตรงตาเป็นสติ๊กเกอร์อีกเช่นเคย ซึ่ง พอมาหลังๆอ่ะ เหมือนมันอาจจะเป็นเพราะลักษณะของตัวด้วยมั้ง เพราะพวกดวงตามันใหญ่มันเห็นชัดว่าแบบเป็นสติ๊กเกอร์เนาะ ขอบไม่ค่อยเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่มันเหมือนเป็น layer อีกชั้นหนึ่งแปะมาเหมือนตัดแปะหน่อยนึงอ่ะ
อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติภาพภาพรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่
อืม ก็มันก็เป็นข้อสรุปของตัวนี้ได้นะว่าภาพรวมโอเคแต่ detail นิดจุกจิกไม่ค่อยดีแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นก็สวยงาม
อืม แต่ที่กูชอบนะคือด้านหลังมันนะที่มันทำเป็นคล้ายๆคลื่นแบบ
อ๋ออ่าอ่านี่นี่
ความเป็นปะการังอ่ะ
อ่า เออเอออาจจะเพราะสีนี้ด้วยมั้งสีนี้มันก็สวยดีนะ
อืม แต่จริงๆอ่ะถ้าอยากรู้มากกว่านี้อยากรู้ว่าสีฟ้ามูดมันจะเป็นยังไง
อืม เบลก็ต้องสั่งมาอีกตัวหนึ่ง
<laughs> งั้นเราไปฟังคะแนนจากแขกรับเชิญก่อนตัวนี้สีและ detail คุณเบลให้เท่าไหร่ครับ
สิบครับ
สิบเลยวะ
โอ้โห
โอ้โห
คะแนนแม่งเฟ้อจัดๆเลย
โอ้โห
อ่ะ
ไม่กูชอบไงกูชอบตัวเนี้ยไม่รู้
อ๋ออันนี้
อ๋อ
กูแค่รู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักดี
นี่
มีคะแนนความลำเอียงส่วน
อันนี้ส่วนตัว
เออ
ตัว
เออ
โอเคโอเค
อืมอืม
อ่าโอเคแต่ถ้าให้เฮียพูดถึงสีและ detail on fact
ออนแฟกกูว่าได้สักเจ็ด
น่าได้เจ็ด
เออจากที่เคยให้เราให้ตอนแบบเกงก้าตอนตอนแบบ starter สามตัวให้แบบแปดเก้าสิบนะ
อืม อืม
อันนี้แม่งก็ drop ลงมาตามนั้นแต่ก็ดีไซน์ก็ยังสวยอยู่อย่างที่แบบอ่าเบลมาเห็นตอนแรกมันก็มันก็สวยถ้าไม่เคยจับตัวอื่นมาก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
อ่า อืม อ่าโอเคอ่ะคะแนนที่สองเป็นเรื่องของกล่องนะครับ
เรื่องของกล่องคือกล่องตอนซีรีส์แรกมาเป็น illustration ใช่ไหมเป็นรูปตอนนี้มันคงขี้เกียจแล้วแหละก็ถ่ายรูปเอามาแปะง่ายกว่า
อืม
อืม
ซึ่งเฮียพูดทุก อี พี ว่า
เออว่ากูไม่ค่อยชอบมันง่ายไปแต่ว่าแต่ว่ากูคงต้องทำใจกับมันแล้วว่าแม่งเปลี่ยนซีรีส์ไปแล้ว
<laughs> อืม
แล้วมันก็เหมือนตอนไลจูแหละว่ามันเป็นเป็นแบบเดี๋ยวนะครับอ่ะยกขึ้นมาเลยก็ได้
ตอนไรจูไหนวะ
ตอนไลจูของเอกอ่ะมันก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ไลจูวะไม่ใช่ไลจูไคริว
อืมนั่นน่ะดิ
เหี้ยโทษ
ไรจูไหนวะ
ก็โทษไลจูกูไม่ได้ไม่ได้พีไป เออไคริวซึ่งมันก็เป็นเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือทำมาเผื่อสองสีแล้วข้างหลัง
อืม
อ่าอันนี้คือแบบน้ำที่ที่ไม่ได้สั่งมา
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้มันทำทำง่ายเลยนะเพราะว่าไม่ว่ามึงจะสั่งแบบสีอะไรอะกล่องนึงมึงใช้อันเนี้ย
อืม อืม ใช่
อืมกล่องเดียว
สั่งผลิตครั้งเดียว
ก็ถือว่าฉลาด
เออฉลาดเป็นการธุรกิจ
ฉลาด อ่าโอเคกล่องก็
แต่เรื่องของลูกค้านี่คือไม่อาจจะไม่พอใจเท่าไหร่
เออกล่องตอนจริงๆกล่องตอนอะไรวะเมื่อกี้อะไรนะไคริวไลจูไคริว
อืมใช่เร็ว
ไอเร็ว
เออไคริวกูให้ไปห้าแต่ว่าอ่ะอันนี้มันก็ถือว่ามันเปลี่ยนซีรีส์ไปแล้วกันก็ให้ขึ้นมาหน่อยมันยัง continue ซีรีส์ของช่วงหลังมาเป็นสัก หกจุดห้า แล้วกัน
มึงก็แถไปเรื่อย
เออกูก็พูดได้ไง <laughs> หาอะไรพูด
<laughs> อ่ะ สำหรับเกสว่าไงครับ
สิบ
<laughs> ดีครับดี
<laughs> โอเค คะแนนที่สามคะแนนตรงปก
อันนั้นตรงปกเนี่ยตรงปกก็ดูเลย
อืมอันนี้คือเป็นรูปพีเลย
เออนี่คือรูปพีเลย
สิบ
โอเค
<laughs>
เอาแต่กูว่าก็ตรงปกแหละก็ตรงปกก็ให้ตรงปกก็ให้สิบไปเออมันมันก็ตรงปก
อ่าโอเค คะแนนสุดท้ายคะแนนดีต่อใจ
คะแนนดีต่อใจ เออซีรีส์เนี้ยไม่ว่าถึงแม้ว่าคุณภาพมันจะตกลงแต่ว่าความเป็นแบบยังไงอะการเล่นตัว Evolution มันก็มันก็ยังดีต่อใจของแบบสาวกโปเกมอนเจนหนึ่งเจนสองอยู่ดีแหละดีต่อใจกูให้เก้าละกันเก้า
อืม
ส่วนแขกครับ
อันนี้ กูไม่ต้องถามมึงกูรู้เลย
อะไร
สิบ
<laughs> เออก็ก็คือนั่นแหละถ้าเกิดว่าไม่ได้เคยจับตัวอื่นมาก่อนอย่างที่บอกแบบเบลมาเห็นตอนแรกมันก็สวยดูดีนั่นแหละครับผมประมาณนี้
สิบ
ครับผมเพราะฉะนั้นคะแนนรวมอยู่ที่
สิบ
ไม่ใช่แล้วนะ
อ๋อ <laughs> อ่าโอเคอุ้ย อี พี นี้ถ่ายเร็วอ่ะนี่เร็วกว่าที่คิดเยอะเลย
เธอบอกตัวเองโปร
อ่าแบบต้องซื้อแพงกว่านี้แล้วไง
อ๋อ
อื ม
เอ้ยดีต่อใจเราลืมพูดราคานี่หว่า
คือ เออเออใช่ใช่
เออเออไม่เป็นไรพูดตอนนี้แหละตอนตัวนี้พีอยู่ที่ ประมาณห้าพัน
อ่าก็
อ่า
ราคาก็เท่าเท่ากับเวอร์ชันแรก
ใช่ใช่จำไม่ได้ว่ามันห้าพันไม่เกินห้าพันห้าอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าราคากับคุณภาพก็ยังโอเคอยู่เสียดายมากที่แม่งแบบความสกปรกอะไรเงี้ยไม่ได้ดูแลให้ดีก่อนจะแบบส่งมาอ่ะปิดรายการ
ติ๊บเอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะปิดรายการ
อะไรแล้วเราจะมีตังค์ซื้ออีก
เออ ไลค์
อ๋อ
ไหม
แล้วครั้งหน้าจะเป็นตัวเฮียอะไรแล้วเราจะมีตังค์ซื้ออีกไหมก็ฝากติดตามด้วยครับ
นี่ นี่มามาบีบกันก่อนถ่ายอย่างนี้เลย
เออ จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับยังไงก็ใครมีคอมเมนต์ก็ข้างล่างได้เลยยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครั้งหน้าจะเป็นตัวเฮียอะไรแล้วเราจะมีตังค์ซื้ออีกไหมก็ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับนั่นแหละครับโอเคปิดครับผมสวัสดี
โอเค
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
ครับ